ด้วยสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับผมผมบังจูดูแป๊บเดียวอ้าวไม่ใช่ครับผมเป้ประกรณ์รถเกรดเอนะครับ
เออ
ก็ เรื่องงานจำดีวันนี้ตอนเย็นเดี๋ยวผมมาขอลองไลฟ์ลอง test ก่อนเนาะ ว่ามีคนดูหรือเปล่านะครับช่องผมเนี่ยผู้ติดตามจะสามจะสามพันแล้วนะสองพันเก้าร้อยแล้วครับ subscribe นะอีกหนึ่งร้อยครบนะครับ มีผู้ชมเข้ามายัง มีไหมมีไหมยังเอาพูดเปล่าๆไปก่อน
อย่าง อืม
ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลอง test นะคุณภาพของวิดีโอนะครับชัดไม่ชัดยังไงบอกด้วยนะ ก็ถ้าวันต่อไปนะถ้ามีคนดูนะครับแล้วก็ภาพเสียงชัดเจนเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ทุกวันนะไลฟ์ทุกวันนะครับตอนเย็นหลังหกโมงนะครับ จะมาไลฟ์ดูนะครับช่องนี้ช่องหลักจริงๆเป็นรถกระบะนะครับเป็นรถกระบะนะรถกระบะล้วนๆนะครับแต่จะมีแทรกนะเป็นรถเจ็ดที่นั่งรถบ้านมาด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ถ้ารถกระบะตอนนี้ไปนะครับมืดมากๆนะครับไฟไม่ค่อยมีผมอาจจะพามาดูนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะเจ็ดที่นั่งก็ได้หรือจะเรียกว่าเป็นรถตู้ก็ได้นะครับจะมีสามคันที่เรียงอยู่ตรงหน้านี้นะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับสามคันนะครับ
ห้าพันไปลายๆครับ
มีไหมมีคนดูไหม
ยี่สิบแปดคนแล้วครับ
ยี่สิบแปดคนยี่สิบแปดคนดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่องนี้เห็นหน้าตาเนาะปกติจะเห็นอยู่หลังผมอยู่หลังกล้องตลอดเลยนะครับ ก็ วันนี้มาแนะนำนะครับ รถตู้นะครับเป็นรถตู้สายผู้บริหารนะครับรถปลดระวางจากบริษัทนะครับไม่ใช่รถ รถเช่าหรือไม่ใช่รถแท็กซี่นะเป็นรถปลดระวางจากสำนักงานนะครับผู้บริหารใช้ดังนั้นรถนะครับเป็นรถป้ายฟ้านะเอ้ยป้ายกรอบ background เป็นสีขาวนะครับตัวอักษรสีฟ้านะเป็นรถบุคคลนะครับ ดังนั้นนะรถทุกคันเนี่ยเป็นรถพรีเมียมทุกคันเลยนะครับอย่างคอมพิวเตอร์ที่เห็นตรงนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับตัวเครื่อง สามพัน สีเทาไมล์น้อยไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน นะครับ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับรถนะครับสภาพผิวพรรณเดิมๆนะครับผิวพรรณเดิมๆนะครับบอกเลยว่ารถเนี่ยได้ไปเป็นเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับให้ดูนะครับริ้วริ้วสันคมต่างๆนะครับบอกเลยว่ารถเกรดพรีเมียมนะครับตัวยงตัวยางเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับยางกู๊ดเยียร์ปีใหม่ๆสภาพดอกเหลือเต็มๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนประตูหลังเนี่ย ตรงนี้ครับสภาพนะครับสีผิวพรรณนะครับสวยเดิมไม่มีชนท้ายอย่างแน่นอนนะครับ และที่ทางตรงนี้นะคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ มีกล้องติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องมีให้พร้อมนะครับ มีให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังเปิดได้ไหมเปิดได้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูเปิดไปดูนะครับ สภาพภายในนะ เปิดได้เป็นโช้คนะครับกดเปิดสบายๆรถคันนี้นะเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ ไม่รู้ว่าภาพเสียงครับชัดไหม
ร้อยห้าสิบห้าคนดูนะครับพี่เป้ครับ
อ่า โอ้ร้อยห้าสิบห้าขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับการไลฟ์ครั้งแรกเราเห็นหน้า รถคันนี้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่ง และที่สำคัญนะครับคันนี้ เป็นเกรดพรีเมียมราคานะครับ ป้ายแดงนะ ป้ายแดงออกจากห้างเลยนะครับ ไปซื้อใหม่นะ หลักล้านนะล้านกว่าเลยนะครับ แต่ผมขายให้นะคันนี้อยู่แค่ราคา แปดแสนเก้าพัน บาท แปดแสนเก้าพัน นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่า อ่าประตูปิดได้นะ ไม่มีตก ไม่มีไม่ไม่มีเรียกว่า เดี๋ยวนะปิดที อ่าโอเคสนิทแล้วปิดเบาไปนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะ ไฟท้ายนะครับ กลมๆแดงๆใสๆนะครับ เรียกว่าริ้วรอยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยครับ สภาพเอี่ยมๆเหมือนได้ป้ายแดงนะครับ แต่ราคาสุดคุ้มนะ เพราะว่าป้ายแดงล้านกว่า แต่กำเงินมา แปดแสนเก้าพัน นะครับ ได้เหมือนป้ายแดง สภาพเดิมๆแบบนี้ไปใช้เลยนะครับ สีผิวพรรณชัดเจนนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงนะ ให้ดูภายในนะครับแผนกล้องไปจะเห็นสภาพภายในนะครับ เบาะนะเป็นเบาะหนังนะครับ ตึงๆ แน่นๆแบบนี้เลยนะครับ คอมพิวเตอร์ สามพัน นะครับ เครื่อง สามพัน คันนี้สภาพนะครับ สวยเดิมนะครับ มีจอให้ด้วยนะ เอาไว้ดูหนังดูฟังพงฟังเพลงเนาะ แล้วก็กล้องเนี่ยที่กล้องหลังที่ติดมาเพิ่มนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ดูสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสตาร์ทให้ดูเนี่ยให้ฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับ มีจอติดมาเพิ่มติดมาให้ออปชั่นก็ครบนะครับ และที่สำคัญดูเลขไมล์นะ ไมล์แค่แปดหมื่นนะครับ ปกติรถตู้พวกนี้ครับมันวิ่งเยอะอยู่แล้วนะครับ มันต้องหลักแสนสองแสนนะครับ แต่ผมขายคันนี้แล้วคันนี้เป็นพิเศษก็คือไมล์แค่แปดหมื่นหายากนะครับ ไมล์แท้นะ ไมล์แท้ไม่มีกับไมล์ไม่มีกอไมล์นะครับ ไมล์แท้ๆไมล์แปดหมื่นหายากนะครับ เสียงเครื่องนิ่งๆนะ เสียงเครื่องนิ่งๆนะครับ สภาพนะครับลองลองเหยียบคันเร่งดูเนี่ย ไม่มีเสียงสายพงสายพานก็แก๊กก็แก๊กไม่มีเลยนะครับเนี่ยรถสภาพเดิมๆนิ่งๆนะครับ ส่วน ตัวห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูความเอี่ยมของเขานะ แต่ห้องเครื่องนะมันอยู่ฝั่งนี้ บางคนคิดว่านะครับเมื่อก่อนผมไม่มีความรู้เรื่องรถใช่ไหม เมื่อก่อนครับรถตู้อ่ะผมคิดว่ารถอ่ะห้องเครื่องทุกคนคิดว่าอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึง ผมเคยเข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน อ่ะ มีใครคิดว่าห้องเครื่องอยู่ตรง นี้ มีใครคิดเหมือนผมบ้างครับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะอ่าพอดูผมเปิดมานะครับ เปิดปุ๊บ เฮ้ยห้องเครื่องไม่มี ผมหาห้องเครื่องไม่เจอครับเมื่อสี่ห้าปีก่อนนะ ผมรู้แต่เรื่องรถกระบะรถเก๋งอะผมรู้นะครับอยู่ตรงไหนแต่รถตู้ไม่มีเปิดมาหาไม่เจอนะครับมีน้ำมัน coolant เนี่ยน้ำมัน power แต่หาไม่เจอนะครับน้ำมัน power อยู่ตรงนี้อ่ะ สรุปนะครับเครื่อง อยู่ตรงที่นั่งนะครับทางซ้ายของคนนั่งนะ นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันตรงนี้จะเป็นดีเซลนะ แต่ตัวห้องเครื่องมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ยังไม่เห็นใช่ไหมมาดูนี่ตรงนี้ตรงนี้กดยก ยกนะยกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
กิฟล็อกอยู่หรือเปล่าครับ
อ่าเดี๋ยวเราเข้ารถก่อน อ่า นี่ครับ เครื่องอยู่นี่เครื่องอยู่นี่ครับนี่รถตู้เห็นไหมเครื่องอยู่นี่ และเครื่องคือเครื่องเดิมๆนะครับเนี่ยเครื่องนิ่งๆเงียบๆคิวทรง คิว ซี รอยมาร์กอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสภาพเอี่ยมๆสวยๆเดิมๆนะครับเครื่องแน่นๆนะครับ น้ำมัน power ตรงนี้อยู่เดิมๆนะครับ ทุกอย่างนะครับใช้ได้ปกติที่สำคัญรถคันนี้บอกเลยว่า แผ่นเพจตึงเปี้ยตรงตามเล่มนะตรงตามเล่มอ่านี่ ตรงตามเล่มนะโมเดลตัวเครื่องนะตัวเฟรมนะครับตรงกับในเล่มนะครับ อ่า คลายข้อสงสัย หรือได้ความรู้ไปเนาะจะได้ไม่ไม่ต้องไปเถียงกับเพื่อนว่าตัวเครื่องตัวเครื่องรถตู้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ
สวัสดีคนดูสองร้อยห้าสิบคนด้วยนะครับ
แล้วก็ จริงเหรอโอ้สวัสดีครับคนดูเยอะมากๆนะครับจำหน้าตาผมไว้นะจำไว้นะครับผมเป้นะเป้นะครับ นี่รีวิวให้ทุกคนดูนะที่ขายรถกระบะเดือนหนึ่งประมาณหกสิบคันนะครับเฉพาะกระบะอย่างเดียวนะครับ อ่าให้ดูนะครับแล้วก็ คันนี้ เป็นคอมพิวเตอร์นะครับเครื่อง สามพันนะครับตัวเบาะนะเป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะนะครับพับเก็บได้นะสามารถพับได้นะครับ พับได้เลื่อนได้ปกติเลยนะครับ เลื่อนอย่างนี้อ่าเลื่อนเก็บได้นะครับ เบาะตึงๆเบาะแน่นๆสภาพสวยๆนะครับคันนี้ถ้าเลทเงินผ่อนนะครับราคาแปดแสนผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน นะ หมื่นหกพัน นะครับคันนี้ผมจะบอกว่า ถ้ามีดาวติดไปโนสักหน่อยก็ดี ถ้ายิ่งเป็นแสนสองแสนก็ดีนะครับ อ่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์ครับผมเสียงจะไม่ค่อยได้ยินนะครับผม
เสียงไม่ค่อยชัดใช่ไหม เสียงไม่ค่อยชัดใช่ไหม
ครับพอดี
เดี๋ยววันหลังวันหลังเดี๋ยวผมซื้อไมค์มาติดจะแล้วติดที่ตัวจะได้แบบเสียงชัดเจนแจ๋วๆเนาะก็วันหลังเดี๋ยวผมจะเอารถกระบะมาตั้งด้วยนะรถกระบะรถเจ็ดที่นั่งนะเพราะของผมอะจริงๆอะบางคนนะครับหารถนะไม่ได้หาแค่กระบะเดียวบางคนมีกระบะแล้วนะครับแต่มาดูอาจจะมาดูมีบางคนถามผมมานะมีแจ๊สไหมมีอันติสไหมมีวีออสไหมนะครับบอกเลยว่ามีนะครับผมมีครบเครื่องนะครับมาที่นี่เพชรยนต์นะครับมีรถประมาณห้าร้อยคันนะมีสามโกดังนะครับสามโกดังสามสาขานะและสาขาใหญ่อยู่ตรงนี้ที่คุณเห็นนี่แหละครับถ้ามาเจอผมมาที่นี่ครับเสรีไทยเจ็ดสิบนะใครมาไม่ถูกนะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับเบอร์นี้ชื่อเป้นะครับโทรมาบอกเซลเป้ต้องการมาดูรถนะครับนัดมาได้เลยเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงยันสองทุ่มนะครับ ยันสองทุ่มเปิดเปิดนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยว่า มาจะเปิดหรือเปล่าเกรงถ้าเกรงใจโทรมาเลยนะครับ เปิดทุกวันทำการทุกวันนะครับ คราวนี้ วันนี้ลองไลฟ์นะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยววันหลังนะ ผมจะจัดโปรนะครับลดแลกแจกแถมนะครับ บัตรเติมน้ำมันห้าร้อยบาท อ่ะเอาละเอาไหมเอาไหมถ้าเอานะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับ อยากได้โปรนี้นะครับ หรือโปรขับฟรีเก้าสิบวันผมก็มีให้นะโปรขับฟรีเก้าสิบวัน ดอกเบี้ยพิเศษเอาไป เริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ถูกที่สุดเลยผมบอกเลย ถูกที่สุดในประเทศไทยเลยตอนนี้ครับ เพราะของเราเพชรยนต์นะครับ เป็นบริษัทที่ได้ทีแฟน สามอันดับนะที่เป็นลูกค้าได้ลูกค้าเกรด เอ นะครับ ของแบงค์นะ แล้วก็ดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับ ดังนั้นครับผมเรื่องรถมือสองครับที่นี่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ดอกเบี้ยนะ ไม่ต้องไปพูดถึงที่อื่นนะบอกเลยว่าถูกจริง ๆนะครับ ถ้าไม่มีความรู้นะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ วันนี้ผมอะมาลองไลฟ์แล้วก็เดี๋ยววันหลังจะมาเจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาไลฟ์ประมาณ หกโมงกว่านะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ ก็วันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมก็ขอลงไลฟ์ก่อนเนาะก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย